ดีครับ สวัสดีครับ
คนรอคอยทั้งประเทศนะครับ ความฝันที่ตรงกันกับอาจารย์แมว
ครับผม ครับผม
ทำให้งวดที่แล้วมีคนถูกเป็นล้านนะครับ
ใช่ครับผม ก็ต้องนะครับผมสวัสดี FC นะครับผมพี่ๆทุกๆช่องนะครับผมจะเป็นพี่มณี channel นะครับผมทรัพย์พญานาคนะครับแล้วก็ร้อยทรัพย์นำโชคนะครับผมวันนี้นะครับผมก็ขอบคุณพี่ๆเด้อที่มาตามความฝันนะครับแต่ขอ
ค่ะ
ทำความเข้าใจกับ FC เนาะคือเราไม่ได้เป็นการ <laughs> เนาะก็คือความฝันไหมครับ
ค่ะ
ความฝันคือความ
ผมอยาก
ค่ะ
ฝันครับ
เล่าความฝันให้ฟังนะครับผมแต่ผมไม่ได้เป็นอาจารย์ไม่ได้เป็นอะไรที่ให้แนวทางอะไรเด้อนะครับผมแต่ก็ FC ก็ นะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับคือความฝันนะครับคืองวดที่แล้วนี่ที่ผมฝันตรงกับพ่อแมวนะครับก็มีคนที่ถูกเป็นล้านเลยนะท่านผู้ชมนะครับคือฝันเกี่ยวกับพ่อแมวหลังจากที่เราได้ทำบุญ นะครับให้กับปู่ขาวนะครับทำสังฆทานมาก็ไม่รู้ว่า เป็นเพราะอะไรถึงได้ฝันเกี่ยวกับพ่อแมวปู่ขาวตลอด แล้วพ่อแมวก็ฝันเกี่ยวกับปู่ขาวกับผมมาตลอดเหมือนกัน
อืมนั่น
จนได้มานั่งคุยกันกับพ่อแมวแล้วว่าพ่อผมไม่รู้ว่าผมเป็นอะไรนะ
มันเหมือนมันเชื่อมกันใช่ไหม
ผมเชื่อมกับพ่อตลอดเลย
อา อา
นะครับพ่อแมวก็ออกปากเหมือนกันว่าไม่รู้เป็นอะไรเชื่อมกับบ่าวศักดิ์ตลอดเหมือนกัน
อืม
นะครับผมนี่ก็เป็นความฝันจะเล่าให้ฟังนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่3663เนาะงวดที่แล้วผ่านไป
ค่ะ
ฝันต่องวดเลยนะท่านผู้ชมครับฝันต่องวดใครที่ได้ติดตามทางช่องผมก็จะเห็นที่ผมได้มาเล่าความฝันกับพ่อแมวนะครับตอนนั้นอ่ะพอหวยออกเสร็จปุ๊บผมก็ฝันนะครับคือต่อมาก็ฝันว่า มีคนไปไล่ผมออกจากบ้านนะครับเอาฝันครั้งแรกก่อนเนาะ
ครับ
นะครับ มีคนไปไล่ผมออกจากบ้านบอกว่าให้ออกไปเลย มันจะออกอยู่ตรงนี้ ผมก็ไม่รู้ว่าอะไรจะออก นะครับผมก็เลยว่าให้ผมไปทำไมผมเพิ่งมาอยู่แค่3 ปีเองบ้านหลังนี้อย่างนี้นะครับ
ค่ะ
แล้ว เขาก็บอกว่าให้เก็บเสื้อผ้าเก็บอะไรออกไปให้หมดเลย มันจะออกอยู่ตรงนี้
อืม
แต่ผมไม่รู้ว่าอะไรจะออกแต่ที่แน่ๆนะครับผมบ้านเลขที่ของผม นะครับก็คือบ้านเลขที่24นะครับบ้านเลขที่24นะครับแล้วก็มี FC คอมเมนต์มาทางช่องผมบอกว่าแล้วอายุบ่าวศักดิ์เท่าไหร่ นะครับอายุของผมก็38นะครับผม38นะครับ
38
แล้วผมก็มาเล่าความฝันให้พ่อแมวฟังแล้วก็พ่อแมวก็มีความฝันเหมือนกันกับผมเหมือนกัน วันนั้นบอกว่าปู่จะเขียนเลขให้แล้วแต่พ่อแมวหาปากกาไม่เจอก็โยนกระดาษทิ้ง
อืม
หลังจากนั้นปู่ก็ไปหาผม
โอ้โฮ
ค่ะ
เดี๋ยวก่อนเด้อ ที่ว่าไปไล่ออกเห็นบ่เลขออก92บ่สักเกิดพ.ศ.
29
29ออก3
29
อืม
งวดซ้อนน่ะ
บ่
3 งวดซ้อน
หวยต่างประเทศอะเออ
นะครับ
อืม
ตามประเทศออก
แต่เราคือบ่พ้อในจุดนั้นเนาะ
เพื่อนบ้าน
<chuckles>
ค่ะ
เนี่ยนะครับ
ครับ
แล้วนะครับผม ล่าสุดเลยที่ผมฝันนะครับน่าจะเป็นแนวทางงวดประจำวันที่2 มกราคม 2568 ให้
ค่ะ
FC ได้นะครับวันนั้นผมฝันปุ๊บผมก็มาหาพ่อแมวเลย นะครับผมฝันว่า มีคนเอาวัวไปส่งผมที่บ้าน
อืม
อีกแล้วนะครับท่านผู้ชม
อืม
วัวเหมือนเดิมเนาะ
ใครที่ยังจำคลิปทางที่พี่ๆถ่ายทำตอนนั้นก็คือเราได้ฆ่าวัว
ค่ะ
ปากทางเข้าบ้านพะเนาแต่วันนี้นะครับโค้งสุดท้ายนี่ผมฝันว่ามีคนเอาวัวมาส่งที่บ้านเลย
อืม
ทั้งๆที่ผมไม่ได้สั่งซื้อ วัว2 ตัว
ว่าตัวเป็นๆนี่บ่
วัวเป็นๆเลยครับตอนนี้
อืม
วัว2 ตัวนะครับเอามาส่งที่บ้านเลยนะครับผม ก็คือแล้วผมก็มาเล่าความฝันให้พ่อแมวฟังปุ๊บนะครับพ่อแมวก็เลยตีเป็นตัวเลขให้
อืม
เรียบร้อยนะครับผมแล้วพ่อแมวก็เปิดใจกับผมเหมือนกัน พ่อก็ฝันเหมือนกันว่างั้น ต่อจากที่ผมฝัน1วัน นะครับผมมีพี่ๆได้สัมภาษณ์พ่อไหมเรื่องความฝันตัวนี้
ยัง
ยัง
ยังนะครับผมแต่ถ้ายังไม่มีก็ค่อยกลับไปดูในคลิปผมก็ได้
ค่ะ
ครับ
นะครับผม พ่อแมวฝันว่าเขาเอาวัวมาส่งแกที่บ้านนี่
โอ
อืมอ้าวตร้งกันอีกแล้ว
เอาวัวมาส่งแกที่บ้านนี่สี่แยกกลางบ้านแกนี่หน้าบ้านแกเลย
ค่ะ
นะครับผมแล้วแกก็บอกว่าแกไม่ได้ซื้อแต่คนคนนั้น เอาเงินให้แกด้วย ทั้งวัวก็ให้
เงินก็ให้
งั้น
เงินก็ให้วัวก็ให้
อืม
นะครับแล้วก็เขียนเลขให้ด้วย
โอ้โฮ
นะครับผมตัวนี้เป็นคลิปความฝันใช่ครับผมแล้ว
ให้หมดเลยนี่
FC ลองพิจารณาดูว่า จะเป็นปู่หรือไม่หรือว่าเป็นใครที่นำวัวมาให้ผม แล้วก็มาให้พ่อแมว
อืม
ทั้งๆที่เราไม่ได้สั่ง และผมก็ถามพ่อแมวว่าพ่อถ้าฝันแบบนี้มันจะเป็นยังไงพ่อ พ่อแมวบอกว่าฝันแบบนี้น่าจะมีโชค
อืม
นะครับน่าจะมีโชคนะครับ FC ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและผมก็ได้ตัวเลขความฝันนะครับได้ไปเลยเนาะ
เอาไปเลยครับผมอ่ะ
ค่ะ
ครับผม
ไม่รอช้า
FC รอนะ
ตัวเลขความฝันนะครับเดี๋ยวเราจะไปเป็นเรื่องเลยนะครับ
อ่ะ
เอาทีละช็อตก่อนนะครับ
อ่ะ
เลขความฝันวันนั้น
ครับอ่ะ
นะครับ ที่เขามาวงกลมให้ พ่อแมวที่เขายื่นกระดาษให้แกตอนที่เขาเอาวัวมาส่งแก
ค่ะ
เป็นเลขตัวนี้ครับ
434
ครับ
434นะครับ434แกแปลได้อย่างนี้นะครับพ่อแมว
ค่ะ
คือวัวที่เอามาให้พ่อแมวเนี่ยเขามี3ตัว ตัวใหญ่2อยู่ข้างๆตัวเล็กอยู่
อืม
ครับ
ข้างกลาง
อืม
นะครับแกก็เลยแปลเป็น434อะไรผมก็ไม่รู้แกแปลมาแบบนี้
ค่ะ
นะครับก็เลยเล่นในความฝันแล้วก็มี06แล้วก็
ครับ
09นะครับเป็นความฝันพ่อแมวส่วนตัวนี้พ่อแมวเป็นคนแปลให้ผม
ค่ะ
แกบอกว่าเลขของแกถ้าไม่3ก็เป็น2
ครับ
ถ้า3ไม่มาก็เป็น 2
ถ้า 3ไม่มาก็เป็น2คือเขาเอาวัวไปส่งผม2ตัว
โอ
อืม
อืม
นะครับก็เลยก้ลายเป็น242 เฮ้ย
อือ 4 4 2 4 <chuckles>
424
คือฟันตรงกันเลย
424แล้ว
อา
ตรงกับบ้านเลขที่ผมด้วย
ค่ะ
อืม
ไปเหมาะเจาะกันเลยครับกับ คลิปแรกที่ผมฝันครั้งแรกต่องวด
ครับ
ใช่ค่ะ
นะครับผมตัวนี้เป็นความฝัน
โอ้โหแสดงว่าฟันตรงกันเลขตัวเดียวกันเปลี่ยนแค่2กับ3นะครับทุกคน
นะครับ ครับผม
จับตาดีๆครับ เปลี่ยนแค่2กับ3แค่นั้นเองครับมันเหมือนกันหมด
ถือว่ามาย้ำเลยเนาะ
แต่
ย้ำ
มาย้ำต่อเลย
ถ้าแปลอีกคือว่า2ตัวเนี่ยอาจจะเป็น44
ครับผม แม่นครับ
หรือว่า48ก็ได้
แม่นครับ
ครับนี่โค้งสุดท้ายได้ประมาณนี้ใช่ไหม
ได้ประมาณนี้ครับแล้ว อยากจะแถม เพราะว่าเรารอความฝันของผมนี่ผมคุยกับพ่อแมวแล้วว่าพ่อ
แถม
เรารอเลขปู่เขาไหม ว่าปู่จะมาให้อะไร
อืม
ปู่จะมาเกี่ยวกับวัวที่แกมาให้อะไรหรือเปล่า นะครับผมแล้วพ่อแมวมาทำพิธีแล้วนะครับผม ก็ได้เลขตัวนี้เลยครับ
มาสอดคล้องกันเบิดเลย
มาสอดคล้องกัน
เบิ
กับ
หมดเลย
ดเลย
อายุบ่าวศักดิ์
สอดคล้องกันไหมครับ
แม่น
44ก็ใช่
มันโตเดียวกันไหม
แต่พ่อแม่ก็
อา
อาจารย์
บอกว่า44นี่คือบางครั้งก็อย่าลืม42เพราะว่าวัว2ตัวที่มาให้ผมนะครับคือ4
ค่ะ
2ตัวอาจจะเป็น42ก็ได้
ค่ะ
นะครับ
แล้ว14ก็คือปู่เขียนให้
ใช่ครับผมแต่ตัวนี้เป็นลายมือของปู่ขาวเลยนะครับผมขออนุญาตเอาเอกสารของพ่อมาอ้างอิงให้กับ
อืม
FC ได้ดูเนาะ
ค่ะ
เป็นลายมือปู่ขาวเขียนให้
นะครับ นี่ครับผมก็ถ้ารวบรวมกับความฝันแล้ว ก็มารวมอยู่ตรงนี้หมดเลย
ค่ะ
ตัวนี้ก็อายุผม38ปี
ค่ะ
38อีกโอ้
นะครับผมพ่อแม่ก็พูดแล้วว่าตรงกับบ่าวศักดิ์จริงด้วย ครับก็คือความฝัน ที่ตรงกัน
ค่ะ
นะครับ FC ได้ชมแล้วก็อย่าดราม่าผมเด้อนะครับผมเล่าให้ฟังเนาะ
คนลุกแล้วครับเป็นแนวทางความฝัน
ครับผมครับ
เล่าสู่กันฟังนะทุกคน
เราขอแค่กำลังใจให้กันและกันก็ดีนะครับ FC เนาะนะครับผม
ค่ะ
ปีใหม่แล้วนะครับ
ปีใหม่แล้วครับผม ขอให้ FC มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองครับมีโชคมีลาภนะครับผมแล้วก็พ่อแมวนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้กับ FC และก็ขออวยพรให้ FC เรามีโชคมีลาภสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองปี 2568 เฮงๆปังๆทุกท่านครับผมขอบคุณพี่ๆทุกท่านครับผม
จ้ะขอบคุณบ่าวศักดิ์หลายๆค่ะ
สวัสดีครับผมบ่าวศักดิ์ครับผม
ค่ะท่านผู้ชมนะคะก็อันนี้คือความฝันของบ่าวศักดิ์นะคะแอดมินก็ตามให้นะคะกับท่านผู้ชม FC นะคะ ทุกครั้งนะคะกับความฝันของบ่าวศักดิ์นะคะท่านผู้ชมนะคะก็จะฝันนะคะตรงกันนะคะ ฝันตรงกัน ฝันตรงกันนะคะกับบ่าวศักดิ์แล้วก็อาจารย์แมวนะคะก็ถือว่าบุญสัมพันธ์กันนะคะท่านผู้ชมเหมือนงวดที่ผ่านมานะคะค่ะในคลิปนี้นะคะแอดมินก็ขอให้ท่านผู้ชมนะคะใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะรับชมเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะครับความฝันนะคะค่ะแต่ว่าแอดมินก็อยากให้ได้โชคได้ลาภกันทุกคนทุกท่านนะคะ FC นะคะที่รับชมช่องมณี channel แล้วก็ทางเพจนะคะทางแฟนเพจมณี channel นะคะขอให้ FC ทุกคนทุกท่านนะคะมีโชคนะคะถูกรางวัลใหญ่ๆนะคะในปี68นะคะค่ะสิ่งที่ไม่ดีก็ขอให้ผ่านไปนะคะขอให้มีแต่สิ่งดีๆผ่านเข้ามาในปี68แล้วก็ตลอดไปนะคะท่านผู้ชมนะคะค่ะในคลิปนี้นะคะก็แอดมินลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ